วันนี้หญิงแป๋วจะพาทุกคนไปดูการเอาลิงก์ไลน์กลุ่มที่คัดลอกมาจากกลุ่ม เพื่อไปวางในข้อความที่จะไปวางในสื่อโซเชียลนะคะ ในการหาคนเข้ากลุ่มเนาะนี่เลยค่ะ เราก็เอาข้อความสมัครฟรีนี่มาวางไว้ก่อนนะคะ เอามา paste วางกดวางไว้แบบนี้นะคะเนาะใส่เบอร์โทรอะไรให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนที่อยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเมื่อเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราก็จะต้องไปคัดลอกลิงก์ในไลน์กลุ่มที่เราต้องการมาไว้ตรงนี้นะคะ ตรงลูกศรตรงนี้นะคะ เมื่อเขากดมาปุ๊บจะสามารถลิงก์เข้าที่ไลน์กลุ่มเราได้เลย เราก็กลับไปที่กลุ่มที่เราต้องการค่ะ เมื่อเราไปที่กลุ่มแล้วนะคะ กดขีด3ขีดด้านบนนะคะ กดที่สมาชิกนะคะ สมาชิกกดเชิญเพื่อนค่ะ แล้วกดลิงก์เชิญด้านล่างซ้ายมือคัดลอกลิงก์ค่ะ คัดลอกลิงก์แล้วก็กลับไปที่ข้อความที่เราวางไว้เมื่อกี้นะคะ เมื่อไปที่ข้อความนะคะ นี่เลย เราก็นะคะ นี่ที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็กดวาง กดวางนี่ก็จะได้อย่างนี้ แล้วเราก็กด จิ้มส่งอันนี้เราก็สามารถก๊อปไปได้เลย แต่อย่าลืมเปลี่ยนวันที่นะคะ ช่วงกลางๆจะมีวันที่เนาะ เปลี่ยนเป็นวันที่ที่เข้าห้องก่อนวันที่เท่าไหร่ ก็จะได้ลิงก์ในการเอาไปเชิญคนในสื่อโซเชียลแบบนี้เลยที่เป็นห้องกลุ่มเรา เมื่อเขากดลิงก์ก็จะสามารถเข้าที่ไลน์กลุ่มห้องเราจัดไว้การฝึกโปรแกรม Abundance 21 วันนี้ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็สามารถที่จะสำเร็จได้นะคะ Abundance มีอยู่ในตัวทุกคนค่ะ สนใจร่วมฝึกโปรแกรมนี้ตามนี้ได้เลยนะคะ